เวลาคนขอเลิกขอลดสถานะขอหย่าต่างๆพวกนี้ เป็นเพราะเขามองว่าเขาอยู่กับเรา เขาเสียอะไร โดยไม่ได้มองว่าอยู่กับเราแล้วได้อะไร บางทีคุณอาจจะทุ่มเทให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มองตรงนั้นครับถามว่าทำไมคนถึงไม่มองตรงนั้นเป็นเพราะคุณไม่ได้โน้มน้าวใจให้เขาไปมองจากจุดนั้นครับ เขามองว่าเขาเสียอะไรเขาไม่ได้มองว่าเขาได้อะไรคือกฎข้อที่หนึ่งครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนคนขอเลิกให้กลับมาขอคืนดีเนี่ย คุณต้องทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจผิดครับ คืออธิบายงี้ครับคนเราเนี่ยเวลาที่จะตัดสินใจแล้วก็ตามแต่นะครับหรือว่าคิดอะไรก็ตามแต่เนี่ย สมองอันแรกอะที่มันจะถูกประมวลผลคือเราประมวลผลมาจากสมองสัตว์นะครับเราเรียกว่าสมอง reptilian brain ครูคมมักจะเรียกสมองส่วนนี้ว่าสมองจิ้งจกครับเพราะว่ามันเป็น กระบวนการคิดของมนุษย์เนี่ยที่ถูกส่งต่อมาเป็นพันปี มันเป็นสมองสัตว์เลื้อยคลานของเราอะเพราะงั้นสมอง ส่วนนี้เนี่ยมันเป็นสมองคิดเร็วนะครับสมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเห็นแก่ตัวก่อนเป็นอันดับแรก นะครับกลัวสูญเสียก่อนเป็นอันดับแรก นะครับกลัวไม่ปลอดภัยก่อนเป็นอันดับแรกครับเพราะว่าเป็นสมองที่คือถูกส่งต่อมาเป็นพันปีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเขาคิดอะไรก็ตามแต่ สมองจะคิดมาจากความเห็นแก่ตัวก่อนเพราะงั้นเนี่ยเขาจะมองว่าอ่ามันเหมือนกับตาชั่งนะครับ มนุษย์เราเวลาจะตัดสินใจแล้วก็ตามแต่จะมีการเวทน้ำหนักของความคิดครับ อันแรกครับจะเวทว่าเราเสียอะไร กับอันที่สองครับจะเวทว่าเราได้อะไรครับ สมมุติว่าพวกเรานั่งดูไลฟ์ครูคมอยู่ตรงนี้เราจะมีก่อนที่จะนั่งดูไหลยาวๆเนี่ยเราจะต้องเวทครับว่าอ๋อดูไลฟ์ครูคมเนี่ยหนึ่งครับเราเสียซึ่งเวลาครับ ถูกไหม แต่สองครับสิ่งที่เราจะได้เลยครับข้อมูลครับ แก้ปัญหาความรักครับ ให้แฟนกลับมาง้อครับ เราจะเวทว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่านั่งดูไปไหลไปไหลไปเอ้ยครูคมร้องรำทำเพลงแล้วก็ตามแต่พวกนี้ที่เฮ้ยรู้สึกว่าเออมันไม่คุ้มพวกเราก็จะออกจากไลฟ์แต่ถ้าดูแล้วเออข้อมูลมันเป็นประโยชน์พวกเราก็จะอยู่ในไลฟ์ถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราทำแล้วก็ตามแต่ เราจะคิดถึงว่าเราเสียอะไรและเราได้อะไร นี่คือกระบวนการคิดง่ายๆของคนครับเพราะงั้นเนี่ยหมายความอะไรครับหมายความว่าคนเวลาจะเลิกกับเราเนี่ยเขามันเขาใช้วิธีการคิดนี้ครับว่าเขาเสียอะไรถ้าเกิดว่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับเรา เสียความอิสระ ไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ใส่สั้นๆอีกแล้วเวลาทั้งชีวิตจะต้องอยู่กับเรา ไม่ได้ออกสังคมไปไหนต้องขออนุญาตไปไหนเราตามติดตามเกาะไปตลอด เขามานั่งคิดครับ แล้วฝั่งที่จะได้อะได้อะไรบ้าง คือเขาไม่เห็นฝั่งที่จะได้ตรงนี้ครับ ว่าเขาได้อะไรบ้างครับ พอมันไม่เห็นฝั่งนี้ มันเลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สูญเสียครับ คุณนึกออกไหมครับ คนมันเลยขอเลิกครับแล้วคิดว่าหาเอาใหม่ดีกว่ามันน่าจะมีคนที่ดีกว่านี้มันน่าจะมีเอ่อคนที่ เหมาะสมกับตัวเองมากกว่านี้หรือว่าตัวเองสามารถหาคนที่หาคนใหม่ที่ดีกว่านี้ได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคอมเลยบอกว่าถ้าคุณจะแก้คือคุณต้องทำให้เขาคิดผิด นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งล่าสุดเลย นี่คือกระบวนการคิดของของคน นะครับ มีโปรวันแรก นะครับของคอร์สมัดใจ ครูคอมจัดโปรวันแรกไปครับเราจัดโปรวันแรกไป แต่ว่ายังไม่มีคอร์สอ่ะเพราะเป็นการ pre-order ครับเพราะว่าครูคอมตอนนั้นเรายังไม่ได้สอนนะครับในสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้เริ่มสอนเพราะงั้นเนี่ย พอเวลาส่งข้อมูลนะครับให้กับนักเรียนอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับคนที่จะสมัครเขาจะรู้สึกว่า ยังไม่อยากสมัครแม้ว่าราคาจะเป็นราคา pre-order ครับราคาจะยังไม่ได้ชาร์จเพราะอะไรครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการสอนอีกประมาณอีกสัปดาห์หนึ่งเราจะเริ่มสอนเงี้ยเพราะงั้นก็จะได้ในราคาพิเศษ แต่คนจะรู้สึกว่ายังไม่อยากสมัคร ถามว่าทำไมถึงไม่อยากสมัครครับเพราะเขายังไม่เห็นคุณค่าที่เขาจะได้ฝั่งนี้ครับ ต่อให้เป็นราคาพิเศษ แต่ก็ยังไม่ได้อยากได้เพราะอะไรครับเพราะยังไม่เห็นถึงว่าตัวเองจะได้คุณค่าอะไรเพราะครูคอมก็ยังไม่ได้ออกมาไลฟ์นะครูคอมยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนู่นนี่นั่นต่างๆให้ดูว่าเรากำลังจะสอนอะไรบ้างต่างๆพวกนี้ครูคอมยังไม่ได้ present คุณค่าฝั่งนี้ครับ ต่อให้ได้ในราคาโปรวันแรกหรือหรือในราคาที่พิเศษที่สุดแต่คนยังจะไม่ได้จ่ายเงินเพราะอะไรครับเพราะเขามองว่าเขาเสียครับ แต่เขายังมองไม่ทะลุส่วนนี้ครับว่า เขาจะได้อะไรทางฝั่งนี้ เขายังไม่เห็นครับเพราะครูคมยังไม่ได้ present ครับ แต่พอครูคมใช้วิธีการครับคือทำให้ นักเรียนคิดผิดครับ นะครับโดยการจัดโปรไปนะครับ และ ออกมาไลฟ์ด้วยครับคือให้ข้อมูลด้วยว่าคุณจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับ แต่คราวนี้ออกมา present ด้วยครับว่าคุณค่าเนี่ยสิ่งที่จะได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับนี่นี่คือสิ่งที่เราจะให้ครับ กลายเป็นว่ามีนักเรียนสมัคร เป็นร้อยท่านครับ ในคอร์สมัดใจปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยท่านบวกบวกไปแล้วครับ นะครับประมาณร้อยคือเรียนทั้งสองแพลตฟอร์มครับบางคนก็เรียนผ่าน YouTube Playlist นะครับบางคนก็เรียนแบบกลุ่มปิดนะครับก็มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบท่านอ่ะตอนนี้นะครับ จากตอนแรกยังไม่สมัครต่อให้ในราคาที่เอ่อ under price นะครับคือเป็นราคาที่คุ้มที่สุดก็ยังยังไม่ได้สมัครเพราะอะไรครับเขายังมองไม่เห็นถึงคุณประโยชน์ที่จะได้ แต่พอเลือกวิธีการที่ออกมา present คุณประโยชน์ที่จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่กลายเป็นว่าสมัครตูมเดียวหนึ่งร้อยท่าน คุณเห็นไหมครับ คือกระบวนการคิดของมนุษย์คือจะคิดสิ่งที่เสียกับสิ่งที่ได้มันจะ weight น้ำหนักกัน ถ้ารู้สึกว่าเออเสียแล้วมันรู้สึกว่าเออได้นิดเดียวเนี่ย จะไม่อยู่ในเกม แต่ถ้ารู้สึกว่าเสียนิดเดียวแต่ถ้าได้แบบเยอะๆจะอยากอยู่ในเกม คำถามคือวันนี้เขาคิดว่า เสียมากกว่าได้ครับเลยตัดสินใจขอเลิกขอลดสถานะขอหย่า นะครับขออยู่คนเดียวขอแยกตัวออกไปไม่อยากอยู่อีกแล้วอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่เคย present คุณค่าของตัวเองออกมาคือ คนมันก็จะ weight น้ำหนักอยู่แค่นี้ครับ สิ่งที่เขาเสียครับ ฝั่งนี้เสีย ฝั่งนี้ได้ และแฟนของคุณก็จะเห็นแต่ฝั่งที่เสียครับ เสียเวลานะครับเสียเงินอ่ะนะครับ ไอ้กะ ต้องมาทะเลาะกันอ่ะ ต้องมางอนกันนะครับ คือเขาจะเห็นแต่ฝั่งนี้นะครับ เออไม่ได้ไปไม่ได้ไปเที่ยว กับเพื่อนนะครับอ่าไม่มีอิสระอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับอ่ะ มันก็ list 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 ออกมาครับ แต่ คุณไม่เคย present ฝั่งนี้ครับว่าเอออยู่กับฉันแล้วเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ ฝั่งนี้เรายังไม่เคย present ครับ คุณลองสังเกต เรามีแฟนมาแล้วกี่คน คำถามนะครับเรามีแฟนมาแล้วกี่คน สมัยเรียนม.ปลายอะนะครับเข้ามหาลัย ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่นะครับเริ่มที่จะฝึกงานนะครับเริ่มที่จะทำงานเข้าวัยกลางคนนะครับสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้านะครับหรืออายุสี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบคือมีมาแล้วกี่คน คุณเคยเช็คไหมครับว่าทุกครั้งที่เลิกไปเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร ทำไมทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเรารู้สึกว่า เป็นคนไม่ดีหมดเลยหรือว่าเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีปัญหาตลอดเลยหรือทำไมคนเหล่านั้นถึงต้องเดินออกไปจากชีวิตของเราตลอดเลยคำถามคือคนเหล่านั้นไม่ดีทั้งหมดเลยหรือจริงๆแล้วคนเหล่านั้นไม่เห็นคุณค่าในตัวของเราอันเกิดจากการที่เราไม่เคย present ให้เขาเห็นครับ อันนี้เป็นคำถามชวนคิดครับ มันคล้ายๆกับคนที่ขายของแล้วรู้สึกว่าลูกค้าไม่ค่อยซื้อ คำถามคือลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้านเนี่ยเป็นลูกค้าที่ไม่มีตังค์ทั้งหมดเลยหรือจริงๆแล้วเราขายไม่เป็นเราพูดไม่เป็นเราโน้มน้าวใจเขาไม่เป็นเรา present คุณค่าไม่เป็นกันแน่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยแล้วหลายคนก็เลยพอ ทุกครั้งที่เลิกนะครับผู้คนมีลูกศิษย์เป็นแบบนี้ ก็จะไปมูครับ นะครับขอพร ปล่อยนกปล่อยปลานะครับปล่อยวัวปล่อยควายปล่อยปลาไหลอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับก็จะไปพยายามทำบุญครับหรือก็จะไปพยายามเอ่อเสริมสวยนะครับไปพยายามแต่งตัวไปคือบางทีเนี่ย เราไปแก้ปัญหาผิดจุดปัญหาคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารูปร่างหน้าตาไม่สวยแต่มันเกี่ยวกับว่าเราไม่เคย present คุณค่าของตัวเอง ให้เขาเห็นครับ เราไม่รู้ครับว่าคนเนี่ย มันจะมีความ trust นะ trust คือมันจะมีความเขาเรียกว่าเคมีตรงกันกับเราเนี่ยจุดไหนครับ พอเราไม่ได้ present คุณค่าของตัวเองออกมา คนมันก็เลยไปมองที่เออเขาเสียอะไรนะครับ เสียเวลาเสียเงินต้องมาทะเลาะต้องมางอนประชดประชันอะไรก็ตามแต่พวกนี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยการทำให้คนคิดผิดคือคุณต้องมา present คุณค่าของตัวเองครับ คำถามคือวันนี้คุณ present คุณค่าของตัวเองแล้วหรือยัง อะไรคือคุณค่าที่คุณ present ออกไปครับ ในตอนนี้ครับ หลายคนบอกว่าไม่รู้ <laughs> แล้วก็เออไม่รู้นะครับเออไม่เออตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าเออ present คุณค่าอะไรเพราะอะไรครับเพราะเราเข้าใจว่าคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ไม่เสมอไปครับคนจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักครับ สำหรับบางเคสในช่วงแรกครับยืนเฉยๆเขาก็รักครับแต่หลังๆนะครับคุณตีลังกาแล้วมันยังไม่รักเลยนะ <laughs> นะครับใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้อง present คุณค่าออกมาหักล้างไอ้ความคิดที่เขารู้สึกว่าเสียไปครับ มีนักเรียนคนหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังอีกนะครับ เขาเป็นโรคซึมเศร้าครับ คือความเขามาขอ private coaching เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเคสประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วอะ เขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะแฟนทิ้ง และเขาคิดว่าเขาอะโดนหลอกฟัน นะครับโดนอะไรอะ ผู้ชายล่าแต้มอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเขาคิดแบบนี้นะครับ เขารู้สึกว่าเขามีแต่ความสูญเสียครับ แต่เขาไม่รู้สึกว่าเขาได้อะไรเนี่ยเขาไม่รู้สึกครับเขารู้สึกว่าสูญเสียครับนะครับสูญเสียศักดิ์ศรีอะนะครับ อ่าสูญเสียศักดิ์ศรีนะครับสูญเสียคือรู้สึกว่าตัวเองโดนกระทำครับ นะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโง่ครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกครับ เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเสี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 ยครับ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองได้อะไรเลยครับมันเลยทำให้ความคิดของเขาเนี่ยมันวนลูปครับ อยู่ในความรู้สึกพ่ายแพ้อยู่ในความรู้สึกสูญเสียอยู่ในความรู้สึกโดนหลอกโดนกระทำพอคิดซ้ำๆย้ำๆมันเลยกลายเป็นโรคซึมเศร้าครับ แล้วก็มาขอ private coaching ขอปลดล็อกเลย นะครูคมก็เลยบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อแต่ให้มองว่าเป็นสถานการณ์วินวิน ไม่ใช่มันหลอกฟันหนูอย่างเดียวแต่หนูก็ได้หลอกฟันมันเหมือนกันนะเห็นไหมครับ <laughs> นะครับวิธีการปลดล็อกคือก็มันไม่ได้ฟันเราอย่างเดียวเราก็ได้ฟันมันเหมือนกันอะนะครับ เราก็ได้ฟันมันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มันฟินอยู่คนเดียวเราก็ฟินอยู่กับมันเหมือนกันในช่วงขณะเวลานั้นครับ เห็นไหมครับอ่ะเราก็ได้ฟินเหมือนกันอ่ะมึงฟินเท่าไหร่กูก็ฟินเท่านั้นอ่ะ ไม่ใช่ไปคิดว่าเออมันฟินอยู่คนเดียวแล้วหนูไม่ฟินหนูถูกไม่ใช่ครับ คิดใหม่ครับนะมันฟินเท่าไหร่กูฟินเท่านั้นอ่ะ นะครับเอาดินะครับ ไอ้อีกนะครับ เรารู้สึกว่าเขาหลอกจริงๆไม่หลอกนะครับมันก็ไม่ได้หลอกเราหรอกนะครับเพราะอะไรครับเพราะในสถานการณ์ ในเรื่องของบนเตียงเนี่ยครับมันก็ได้เราก็ได้ นะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เออมันได้และฉันไม่ได้ไม่ใช่ครับในสถานการณ์นั้นเราอยู่กับมันสองคนอะนะครับ ครูคมเลยพยายามปลดล็อกแบบนี้ครับว่าอย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อแต่ให้คิดว่ามันก็เป็นเรื่องสถานการณ์ที่วินวิน นะครับ อย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ในการเลือกคนหรือคัดคนเข้ามาในชีวิตเราจะได้รู้ครับว่าต่อไปคนแบบไหนควรรักษาเอาเอาไว้ในชีวิตและคนแบบไหนควรจะตัดทิ้งออกไป ถูกไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยพอครูคมปลดล็อกเรื่องนี้มันมันเลยทำให้เขารู้เออจริงว่ะนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเขาบอกโอ้ครูคมนะครับข้อมูลอันนี้แพงมากเลยนะหนูประทับใจมากเลยโอ้ไม่คิดว่าจะได้ปลดล็อกขนาดนี้แล้วก็ตามแต่พวกนี้เขาคือเขาก็รู้สึกว่าโอ้มันคุ้มมากแต่จริงๆไม่ใช่นะครับปัญหานี้ที่ครูคมมองแล้วเนี่ยคือเขาไปมองว่าตัวเองเสีย แต่ไม่เคยมองอีกฝั่งว่า ตัวเองเนี่ยได้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สิ่งนี้เนี่ยครูคมกำลังจะบอกคุณว่า แฟนของคุณที่ขอเลิกคุณน่ะเป็นเพราะคุณไม่เคยไปไปไปเติมหรือไปหักล้างความคิดของเขาครับ ว่าเขาได้อะไรคุณยังไม่เคยเติมตรงนี้ครับ มันมันเหมือนกับไม้กระดกอะนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในรูปนี้ นะครับ เสียกับได้เนี่ยนะครับ แต่พอคุณไม่เคยเติมฝั่งนี้ให้มันหนักเนี่ย นะครับ คุณไม่เติมฝั่งนี้ให้มันหนักมันเลยเป็นอยู่ในรูปแบบนี้ครับเขารู้สึกว่าเขาเสีย มากกว่าได้ครับ นี่เห็นไหมครับ คุณไม่เคยเติมฝั่งนี้ต่างหากครับ นี่คือปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ครับ เพราะงั้นเนี่ยเรา ถ้าอยากให้คนกลับมาง้อเนี่ยคุณจะต้องเอาเหตุผลทางความรู้สึกไปหักลบกับความคิดที่เขารู้สึกว่ามันสูญเสียครับ หมายความอะไรครับหมายความว่าปัญหาเรื่องนี้คุณพูดไม่เป็น มีเคสหนึ่งครับนะมา เขามาขอ private coaching กับครูคม และคือชีวิตเนี่ยก็ รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองครับ เขารู้สึกว่าเสีย มากกว่าได้ครับ มาขอปลดล็อกครับ เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่หล่อ อันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการเป็นคน คือหน้าผากเนี่ยเริ่มที่จะเถอะนะหัวเริ่มล้านแล้วครับนะครับคือเหมือนกับชะโดตีแปลงนะครับกลางกระบาลเลยเนี่ยคือผมบางมากนะครับแล้วก็มีผมอยู่แค่รอบๆนะครับเขารู้สึกว่าตัวเองไม่หล่อครับ หัวล้านครับ และรู้สึกว่าเออจัดทรงผมยากจังเลยเพราะข้างหน้านี่มันไม่มีไงนะครับมันมีแต่ข้างๆเหมือนกับขุนช้างนะครับเขารู้สึกว่าไม่สบายใจเลย นะครับรู้สึกว่าไม่หล่อครับ นะครับ เรื่องเรื่องมีอยู่แค่นี้เลยนะนะครับแล้วแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า จะหาคู่ยากมากคือมันไปติดลบทางจิตใต้สำนึกแล้วนะครับมันเลยเป็นโปรแกรมที่ชีวิตของเขาก็ลุ่มลุ่มดอนดอนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ครูคมก็บอกว่า อย่าไปมองแต่ว่าตัวเองหัวล้านครับ ถ้าเราคิดกันดีๆเนี่ย คนหัวล้านมีโอกาสรวยกว่าคนผมดกนะครับ ครูคมก็บอกเขาแบบนี้ว่ามันมีโอกาสรวยกว่าคนผมดกครับ สมมุติครับว่าครูคมผมดกครับ สิ่งที่ ครูคมต้องเสียกันเลยครับคือเงิน ทำอะไรครับซื้อแชมพูครับ เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคนหัวล้านใช้แชมพูน้อยกว่าคนผมดก นะครับ คนหัวล้านเนี่ยครับจากคนผมดกเนี่ยใช้นะบีบแชมพูเนี่ยในฝ่ามือแต่คนผมดกใช้แค่หยดเดียวก็ได้แล้ว เพราะงั้นหมายความว่าคนหัวล้านเนี่ยนะครับจะ save เงินค่าแชมพูเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ เมื่อเทียบกับคนผมดก ปีหนึ่งเนี่ยนะครับตีคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอะ สิบปีเท่ากับ หนึ่งแสน บาทครับ ที่คนหัวล้านจะมีเงินเพิ่มมากขึ้นครับ เห็นไหมครับนะครูคมเลยพยายาม support เหตุผลเรื่องนี้ว่าเฮ้ยอย่าไปมองแค่ว่าตัวเองเนี่ยมีจุดข้อด้อยแต่ว่าให้มองว่าตัวเองได้อะไรด้วย นะครับครูคมบอกเนี่ยนะครับ สิบปีก็มีเงินแสนนะครับคือ อย่ามองว่าตัวเองมีจุดด้อยตรงนี้แล้วไปติดอยู่กับจุดด้อยไม่ใช่ครับแต่ว่าต้องมองอีกมองกลับด้านด้วยว่าไอ้จุดด้อยตรงนี้ มันเป็นผลดีกับเราอย่างไรบ้างครับ นะเขาก็รู้สึกโอ้นะครับข้อมูลเป็นอะไรที่โอ้แพงมากเลยนะครับไม่เคยคิดถึงมุมนี้เลยต่างๆพวกนี้ครับแล้วเขาก็ปลดล็อก นะครับหลังจากนั้นก็ตัด skinhead ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็มันก็ดูดีไปอีกแบบดีกว่าการที่ไม่มีผมแล้วก็ต้องมามานั่ง set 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 ต่างๆเพราะคือผมมันบางอยู่แล้วนะครับ นั่นก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เขาบอกว่าเออปลดล็อกนะแต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับคือครูคมเอ่อเข้าใจว่าคนคิดเวลาคิดเนี่ยไปคิดแต่มุมที่เสีย มากกว่ามุมที่ได้ เห็นไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยแฟนของคุณก็เช่นเดียวกันครับการที่เขาจะเลิกกับคุณหรือว่าขอลดสถานะเขาไปมองแต่จุดที่เสีย เพราะเราไม่เคย present จุดที่เขาจะได้ครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาทครับ key สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ